สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หวังชิวเอ๋อรู้สึกได้ถึงความเค็มที่ไหลเข้าปากของเธอผ่านมุมริมฝีปากของเธอเพราะน้ำตาได้ไหลลงมาบนใบหน้าของเธอแล้วแต่ทว่าเธอยังคงจับหัวของหัวอยู่เห้าให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้หน้าผากของเขายังคงกดแนบกับเธออย่างใกล้ชิด ซิวเอ๋อจิตสำนึกของหวังชิวเอ๋อเดินทางเข้ามาในจิตใจของหัวอยู่เห้าอีกครั้ง ฮ่าฮ่าที่จริงข้าชอบที่เจ้าเป็นอยู่ตอนนี้เพราะว่าเจ้าจะไม่ต่อต้านและเจ้าจะเก็บทุกอย่างไว้เงียบๆข้าหวังว่าข้าจะได้ใช้เวลากับเจ้าแบบนี้ตลอดไปขอบคุณอยู่เห้าเพราะในที่สุดเจ้าก็บอกข้าว่ามีที่ว่างสำหรับข้าในใจของเจ้าในท้ายที่สุดประสบการณ์ความรักที่มีต่อมนุษย์ก็ไม่ได้เสียเปล่าบางทีข้าอาจกลายเป็นเสมือนมนุษย์มากขึ้นในตอนนี้ ขอบคุณอยู่เห้าบางทีนี่อาจเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่มีวันแยกจากกันอีก แสงสีทองลวงตากระพริบเป็นจังหวะบนร่างกายของเธอทั้งหนานชิวชิวและหนานชุยชุยผู้ซึ่งได้รับการคุ้มครองภายใต้แสงสีทองนี้รู้สึกประหลาดใจที่ร่างกายของพวกเขากลายเป็นเหมือนรูปปั้นและพวกเขาไม่สามารถขยับได้แม้แต่นิ้วเดียว พวกเขาเห็นว่าแสงสีทองที่เล็ดลอดออกมาจากร่างของหวังชิวเอ๋อเริ่มคล้ายเปลวไฟ ในขณะที่สวรรค์และโลกดูเหมือนจะสูญเสียสีไปในขณะนั้น ร่างกายของหวังชิวเอ๋อเบลอเล็กน้อยและเธอก็กลายเป็นลูกบอลแห่งแสงที่คล้ายกับรูปร่างของมนุษย์หลังจากนั้นเธอก็ละลายผ่านจุดที่หน้าผากของเธอกดกับหน้าผากของหัวอยู่เห้าอย่างแน่นหนา เธอค่อยๆละลายเข้าไปในร่างกายของหัวอยู่เห้าทีละนิด ไม่ชิวเอ๋อหัวอยู่เห้าไม่สามารถตะโกนได้เพราะริมฝีปากของเขายังคงล็อกแน่นด้วยริมฝีปากของหวังชิวเอ๋อ ในขณะนี้หนานชุยชุยและหนานชิวชิวได้ยินเสียงตะโกนของเขาอย่างชัดเจน คำอุทานที่มาจากทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาแต่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรเพื่อหยุดกระบวนการนี้ได้ซึ่งเกือบจะเหมือนกับพิธีศักดิ์สิทธิ์ ลำแสงพุ่งไปที่หน้าผากของหัวอยู่เห้าอย่างต่อเนื่องหวังชิวเอ๋อดูเหมือนทองคำเหลวและเธอก็ค่อยๆกระจายไปทั่วร่างกายของหัวอยู่เห้าเธอผสานตัวเองเข้ากับร่างกายของเขาอย่างอ่อนโยนและทั้งร่างของหัวอยู่เห้า ถูกปกคลุมไปด้วยเฉดสีทอง การฉายภาพของหัวอยู่เฮาที่ลอยอยู่เหนือหัวของเขาหายตัวไปอย่างเงียบๆเปลวไฟทะเลแห่งจิตวิญญาณที่โหมกระหน่ำดับลงด้วยสีทองที่ไหลเข้ามาหาเขาร่างของหวังชิวเอ๋อยังคงไหลเข้าสู่ร่างกายของหัวอยู่เฮาจนกระทั่งมีเพียงตัวตนเสมือนจริงของเธอเท่านั้นเธอยังคงดูเหมือนเธอมีชีวิตแต่เธอก็กลายเป็นโปร่งใส ดวงตาแนวตั้งขนาดมหึมาปรากฏอยู่ด้านหลังของเธอและการฉายภาพของสิงโตทองคำสามตาก็กระพริบแต่ทว่าสิงโตกำลังมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในขณะนี้และมีเพียงสามตาของเธอเท่านั้นที่พึงพอใจ อย่าทำแบบนี้ชิวเอ๋อหัวเหยวเฮารู้สึกราวกับว่าลาวาไหลผ่านร่างกายของเขาในขณะที่ความร้อนรายล้อมทุกตารางนิ้วของเขาจุดอ่อนทั้งหมดของเขาถูกแทนที่ด้วยความแข็งแกร่งในขณะนี้และเขารู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขากำลังล้อมรวมกับอีกสิ่งหนึ่ง ทะเลแห่งจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งเมื่อน้ำทะเลสีทองไหลผ่านอย่างแรงทุกอย่างเป็นสีทองอารามและสะดุดตาเป็นพิเศษภาพฉายสามภาพฉายแวววับและลอยอยู่เหนือทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาทีละภาพพวกเขาเปลี่ยนไปเป็นหนุ่มหล่อและผู้หญิงสองคนตามลำดับ ชายหนุ่มรูปงามมีผมยาวสีขาวและมีรัศมีสีทองสิบวงล้อมรอบร่างกายของเขาผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดสีเขียวหยกผิวไหว และมีความดื้อรั้นและไม่ยอมใครง่ายๆท่ามกลางความงามของเธอผู้หญิงอีกคนเบ่งบานด้วยความเย่อหยิ่งที่เยือกเย็นราวกับว่าเธอเป็นของหวานในฤดูหนาวด้วยน้ำแข็งที่แข็งกระด้างอาณาจักรวัตถุรูปธรรมอาณาจักรที่แม้แต่ข้าก็ไม่สามารถเข้าถึงได้หลังจากหนึ่งล้านปีของการฝึกฝนแต่อาณาจักรนี้ได้รับการเข้าถึงในขณะนี้ชายหนุ่มรูปงามพึมพำภายใต้ลมหายใจของเขาและเขาก็คุกเข่าลงช่วงเวลาถัดไป เขาวางมือขวาลงบนหน้าอกและหลับตาราวกับว่ากำลังอธิษฐานผู้หญิงอีกสองคนทำท่าเดียวกันแต่พวกเขาไม่ได้หลับตาดวงตาที่มีเสน่ห์ของพวกเขาเต็มไปด้วยความเคารพและปรารถนา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเยาวชนที่หล่อเหลานี้คือหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาในขณะที่ผู้หญิงอีกสองคนคือจักรพรรดินีน้ำแข็งและจักรพรรดินีหิมะ จักรพรรดินีน้ำแข็งกลายเป็นเหมือนเธอในตอนนั้นและดูเหมือนว่าเธอจะฟื้นความทรงจำบางส่วนของเธอแล้ว สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังทั้งสามนี้ไม่ตื่นเต้นหรือพอใจกับการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาเลยในขณะนี้ แต่กลับเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ไม่สามารถบรรยายได้ แน่นอนว่าพวกเขารู้ว่าเพิ่งเกิดอะไรขึ้นในขณะนั้นแม้แต่พวกเขาก็ไม่รู้วิธีดับไฟจิตวิญญาณที่ลุกโชนของหัวอยู่เฮาด้วยพลังและความแข็งแกร่งทั้งหมดแต่ถ้าว่าหวังชิวเอ๋อทำมันได้และพวกเขาก็คุกเข่าเพื่อเธอหัวอยู่เฮาไม่ใช่คนเดียวที่หวังชิวเอ๋อได้ช่วยชีวิตพวกเขาได้รับความช่วยเหลือให้รอดชีวิตด้วยเช่นกันและแม้ว่าพวกเขาจะสามารถอยู่รอดต่อไปในทะเลแห่งจิตวิญญาณของหวังชิวเอ๋อผลลัพธ์นั้นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการ ในแง่ของอายุและการฝึกฝนแม้ว่าหวังชิวเอ๋อจะเป็นสัตว์วิญญาณจักรพรรดิสิงโตทองคำสามตาแต่เธอก็มีการฝึกฝนเพียงไม่กี่หมื่นปีเท่านั้นโดยธรรมชาติแล้วเธอไม่สามารถรับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังทั้งสามนี้ได้ซึ่งแต่ละคนต่างก็มีการฝึกฝนอย่างน้อยสี่แสนปี แต่สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังทั้งสามนี้รู้ว่าสิ่งที่หวังชิวเอ๋อทำเพื่อหัวอยู่เฮาไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ดังนั้นพวกเขาจึงคุกเข่าเพื่อเธอด้วยความเคารพ เสียสละใช่การเสียสละเท่านั้นที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ หวังชิวเอ๋อเป็นมนุษย์ในรูปแบบของสิงโตทองคำสามตาซึ่งเป็นสัตว์จักรพรรดิและเป็นสัตว์วิญญาณแห่งโชคชะตา ไม่ว่ารูปร่างหน้าตาบุคลิกและอารมณ์ของเธอจะคล้ายกับมนุษย์มากแค่ไหนแต่สุดท้ายเธอก็ยังคงเป็นสัตว์วิญญาณในเชิงประจักษ์ สัตว์วิญญาณมักจะกลายเป็นวงแหวนวิญญาณหลังจากความตายและวิญญาจารย์สามารถดูดซับมันได้เมื่อพวกเขามาถึงจุดคอขวด วิญญาจารย์พึ่งพาวงแหวนวิญญาณเพื่อฝ่าฟันคอขวดของพวกเขาแต่ทว่า มีสถานการณ์ที่พิเศษมากในหมู่สัตว์วิญญาณ หากสัตว์วิญญาณเต็มใจที่จะเสียสละตัวเองเพื่อเป็นวงแหวนวิญญาณของมนุษย์ วงแหวนวิญญาณของมันจะล้อมรวมกับวิญญาจารย์ในระดับสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ทว่า สัตว์วิญญาณนี้จะเสียชีวิตในกระบวนการและแม้แต่จิตวิญญาณของมันก็จะถูกรวมเข้ากับจิตวิญญาณของวิญญาจารย์นั้นอย่างสมบูรณ์ในระหว่างกระบวนการล้อมรวมนี้ จิตวิญญาณของสัตว์วิญญาณจะหายไปตลอดกาล กระบวนการหลอมรวมนี้ซึ่งต้องการความตายโดยปราศจากการตอบแทนใดๆเรียกว่าการเสียสละหวังชิวเอ๋อต้องการช่วยหัวอยู่เฮาและเธอต้องการให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ตายหลังจากที่ทะเลจิตวิญญาณของเขาถูกเผาทิ้งดังนั้นเธอจึงเลือกวิธีการที่เข้มข้นโหดร้ายเด็ดเดี่ยวและหลงไหลมากที่สุดหนอนน้ำแข็งนิมิตไปหาจักรพรรดินีหิมะและจักรพรรดินีน้ำแข็งไม่กล้าทำเช่นนั้นแต่หวังชิวเอ๋อกล้าทำเพื่อหัวอยู่เฮาอย่างที่เธอพูดเธอไม่อยากแพ้หวังตงเอ๋ออีกและเธอจะไม่มีวันแพ้หวังตงเอ๋ออีกต่อไปในช่วงเวลานี้ เธอรู้ว่าแม้ว่าเธอจะได้พื้นที่บางส่วนในหัวใจของหัวอยู่เฮาแต่เธอก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกับหวังตงเอ๋อได้ พิธีนี้เป็นหนทางเดียวสำหรับร่างกายและจิตวิญญาณและทุกสิ่งที่เธอต้องการจะรวมเข้ากับร่างกายของหัวอยู่เฮาเพื่อที่เธอจะได้ไม่ถูกแยกจากหัวอยู่เฮาเธอสังเวยตัวเองให้หัวอยู่เฮาไม่เพียงเพื่อช่วยเขาในเวลาเดียวกันเธอทำอย่างนั้นเพราะความหลงใหลที่แผดเผาในหัวใจของเธอ เธอเลือกวิธีที่ภาคภูมิใจที่สุดในการประกาศอำนาจอธิปไตยเหนือหัวอยู่เฮา หลังจากพิธีสังเวยวิญญาณนี้เสร็จสิ้นหวังชิวเอ๋อและหัวอยู่เฮาจะไม่มีวันแยกจากกันพวกเขากลายเป็นร่างเดียวกันอย่างแท้จริง บางทีนี่อาจเป็นชะตากรรมของพวกเขาตั้งแต่วินาทีที่หน้าผากของหัวอยู่เฮากดทับเธอตั้งแต่วินาทีที่เขาได้รับดวงตาแห่งโชคชะตาจากเธอ เธอเป็นสัตว์วิญญาณแห่งโชคชะตาแต่สุดท้ายเธอก็หนีไม่พ้นชะตากรรมและโชคชะตา ทะเลแห่งจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาและพลังวิญญาณของเขาถูกล้อมรวมเข้ากันกับเธอและทุกสิ่งที่เขามีก็ล้อมรวมกับเธออย่างรวดเร็ว ทะเลจิตวิญญาณที่แผดเผาของเขากลับมีรูปร่างดั้งเดิมและมันก็กว้างใหญ่ไพศาลยิ่งกว่าเดิมทะเลจิตวิญญาณของเขาก้าวเข้าสู่อาณาจักรวัตถุที่เป็นรูปธรรมและในแง่ของความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก รัศมีปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆบนร่างของหัวอยู่เฮา และวงแหวนวิญญาณปรากฏขึ้นห้าวงสีขาวหนึ่งวงสีม่วงหนึ่งวงสีดำสามวงตามลำดับวงแหวนวิญญาณล่าสุดนี้วางเรียงกันที่ด้านหลังแต่มันเป็นสีทองแปลกตามันส่องประกายด้วยสีดอกกุหลาบจางๆแต่มันยังคงแวววาวและธาตุที่เป็นประกายของทองคำนี่เป็นครั้งที่สามแล้วที่วงแหวนวิญญาณประหลาดที่อยู่เหนือวงแหวนวิญญาณปกติได้ปรากฏขึ้นบนร่างของหัวอยู่เฮาวงแหวนวิญญาณล้านปีสีขาวมันวาววงแหวนวิญญาณสีส้มสีทองที่เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณของจักรพรรดินีหิมะและวงแหวนวิญญาณสีกุหลาบทองใหม่ล่าสุดนี้ทำให้หัวอยู่เฮาดูเหมือนเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากอีกโลกหนึ่งราวกับว่าเขาเป็นวิญญาจารย์ที่ทรงพลังจากทวีปโต้หลัวในที่สุดสีทองทั้งหมดก็รวมเข้ากับร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์และทรงกลมของแสงที่หมุนอย่างรวดเร็วก็หยุดลงและค่อยๆตกลงสู่พื้น ทุกสิ่งรอบตัวยังคงเป็นสีขาวดำขณะที่ฟ้าร้องร่านดังสนั่นบนท้องฟ้าลมที่รุนแรงและบ้าคลั่งพัดผ่านอากาศขณะที่ภูเขาสั่นสะเทือนและแผ่นดินก็สั่นสะเทือนในขณะนั้นและสายฟ้าก็ส่องประกายแวววาวในสวรรค์ฟ้าร้องร่านดังก้องอย่างต่อเนื่องราวกับว่าสวรรค์และโลกกำลังจะแตกเป็นล้านชิ้นแสงสีแดงเลือดสาดส่องไกลออกไปที่ขอบฟ้าแรงกดดันมหาศาลที่อธิบายไม่ได้ทำให้สัตว์วิญญาณทั้งหมดในทวีปโต้หลัวเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน ภายในป่าใหญ่ชิงโตเสียงฟ้าร้องยังคงดังก้องในขณะที่ฝนตกหนักจากท้องฟ้าทั่วทั้งป่าใหญ่ชิงโตได้เห็นฝนที่ตกหนักซึ่งพวกเขาจะไม่ได้เห็นมากกว่าหนึ่งครั้งในศตวรรษแต่น่าแปลกที่ท้องฟ้ามืดไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียวที่ปลายอีกด้านหนึ่งของพายุฝนนี้มีสีแดงเลือดเพียงหย่อมๆและท้องฟ้าเหนือป่าใหญ่ชิงโตทั้งหมดก็ย้อมด้วยสีแดงเลือดเดียวกันเงาที่นำรัศมีอันทรงพลังพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าทีละเงาและพุ่งผ่านต้นไม้จากเขตแกนกลางของป่าใหญ่ชิงโต พวกมันมีรูปร่างและขนาดต่างกันแต่พวกมันทุกตัว มีรัศมีที่ไม่มีใครเทียบได้และน่ากลัวรัศมีของพวกมันน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเงาเหล่านี้เข้ามาใกล้บริเวณแกนกลางของป่าใหญ่ชิงโตและทุกๆตัวที่กล้าที่จะบินเข้ามาในป่าใหญ่ชิงโตเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในสถานที่แห่งนี้ซึ่งสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังที่สุดในทวีปรวมตัวกันชายในชุดคลุมยาวสีดำลอยอยู่อย่างเงียบๆในท้องฟ้าเหนือพื้นที่แกนกลางของป่าใหญ่ชิงโตรัศมีทุกตัวรอบตัวเขามีพลังอย่างไม่น่าเชื่อแต่ไม่มีแม้แต่ตัวเดียวที่กล้าลอยเหนือเขาบนท้องฟ้า ชายคนนี้มีสีหน้าเคร่งขรึมและแน่วแน่บนใบหน้าของเขาผมสีดำเป็นระยิบระยับอยู่ข้างหลังเขาและเหยียดยาวถึงข้อเท้าของเขาอย่างสมบูรณ์โดยไม่มีความคลาดเคลื่อนเลยแม้แต่น้อย ผมสีทองสองอันสลัวสลัวเป็นพิเศษท่ามกลางผมสีดำทั้งหมดของเขาและมันแขวนอยู่ตรงหน้าเขาอย่างเงียบๆเขามองขึ้นไปที่สีแดงเลือดบนท้องฟ้าในขณะนี้ทันใดนั้นเขาก็ยกมือขวาขึ้นและคว้าอะไรบางอย่างในอากาศ รัศมีอันน่าสะพรึงกลัวในทันใดก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาและการกระทำที่โอบอุ้มของเขาดูราวกับว่าเขากำลังฉีกท้องฟ้าออกจากกันป่าใหญ่ชิงโตสั่นสะเทือนเล็กน้อยและท้องฟ้าบิดเบี้ยวอย่างแรงครู่หนึ่ง รอยสีดำที่ยาวหนึ่งร้อยเมตรก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเช่นกันรอยสีดำที่อ้าออกนี้ดูเหมือนมีพลังดูดที่ไร้ขอบเขตและสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอื่นๆรอบตัวเขารีบถอยหนีเพราะกลัวว่าจะถูกดูดเข้าไปในรอยแยกนี้ แต่ถ้าว่าหลังจากผ่านไปครู่หนึ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นภายในรอยแยกสีดำขนาดมหึมานั้นก่อนที่มันจะปิดตัวลงอีกครั้ง สีเลือดบนท้องฟ้าไม่เปลี่ยนแปลงและไม่มีอะไรปรากฏขึ้นจากภายในรอยแยกสีดำนั้นในขณะนี้ร่างสีเขียวหยกก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าจากระยะไกลไปทางชายผมดำคนนี้ร่างสีเขียวหยกนี้ปรากฏขึ้นต่อหน้าชายผมดำในชั่วพริบตาราวกับว่ามันอยู่เหนืออวกาศและเวลา เธอเป็นผู้หญิงที่สวยโดดเด่น และผมยาวสีเขียวหยกของเธอก็พาดอยู่ด้านหลังศีรษะของเธอ ดวงตาของเธอเป็นสีเขียวหยก รูปร่างของเธอเรียวยาวในขณะที่ชุดคลุมสีเขียวอ่อนของเธอ ดึงรูปร่างที่เพรียวของเธอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ เธอมีมือสีขาวราวกับดอกบัว และปีกคู่หนึ่งที่ดูเหมือนแกะสลักจากอัญมณีที่ยื่นออกมาจากด้านหลังของเธอ ปีกของเธอเป็นสีเขียวหยกเช่นกัน และขนนกทุกๆตัวก็แพรวๆและสะดุดตา สีเขียวที่เจิดจ้าเหล่านั้นเต็มไปด้วยพลังชีวิต และทุกสิ่งที่ทำให้เธอดูเหมือนเทพธิดาที่เคลื่อนไหว และมีเสน่ห์ ดวงตาของหญิงสาวที่สวยเป็นพิเศษคนนี้ มีความวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด เธออยู่ที่ชายผมดำหลังจากบินมาหาเขาอย่างรวดเร็วและถามว่า มีอะไรผิดปกติที่เถียน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใช่ ชายหนุ่มรูปงามที่มีผมสีดำยาวไปถึงข้อเท้าของเขา เป็นที่รู้จักว่าเป็นอสูรที่ดุร้ายที่สุดในโลกในปัจจุบัน เขาเป็นผู้นำของสิบสัตว์วิญญาณที่ดุร้ายที่สุดในทวีปต้นหลัว และเขาเป็นผู้นำของป่าใหญ่ชิงโต เขาเป็นราชาแห่งราชาสัตว์ร้าย ราชามังกรดำเนตรสีทองที่เถียน ที่เถียน เหลือบมองเธออย่างเย็นชาไปที่หญิงสาวสวยที่ปล่อยพลังชีวิตออกมาในขณะที่เขาลดเสียงลงและพูดว่า มีบางอย่างเกิดขึ้นกับสัตว์มงคล อะไรนะ คนสวยอุทานด้วยความตกใจ ไม่น่าแปลกใจที่ข้ารู้สึกอึดอัด เกิดอะไรขึ้นกับสัตว์มงคล ตี้เถียนลดเสียงของเขาได้พูดว่า พลังงานชีวิตของเธอไหลออกมาในอัตราที่น่าตกใจ ข้าพยายามใช้ทางลับเพื่อพาเธอกลับมา แต่ก็ไม่มีผลอะไรเลย สีหน้าของหญิงสาวสวยเปลี่ยนไปอย่างมาก สัตว์มงคล การดำรงอยู่ของสิงโตทองคำสามตา มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อป่าใหญ่ชิงโต ความสามารถของสิงโตทองคำสามตา ทำให้สัตว์วิญญาณปกติเติบโตเร็วขึ้น และเธอช่วยให้พวกมันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเร็วกว่าปกติ แต่ทว่าเธอมีความสำคัญมากสำหรับราชาสัตว์อสูรระดับสูงเหล่านี้ มันปลอดภัยมากกว่าสำหรับพวกเขาที่จะฝ่าฟันคอขวดของพวกเขาทุกๆแสนปี ด้วยการควบคุมโชคชะตาของสิงโตทองคำสามตา นอกจากนี้สิงโตทองคำสามตายังสามารถทำให้การฝึกฝนของพวกเขาเติบโตได้เร็วกว่าปกติในช่วงหลายสหัสวรรษที่ผ่านมา ความแข็งแกร่งโดยรวมของป่าใหญ่ชิงโตเพิ่มขึ้นอย่างมาก เนื่องจากสิงโตทองคำสามตาและพวกมันได้รวมตัวและรักษาตำแหน่งของพวกเขาให้เป็นที่อยู่อาศัยอันดับหนึ่งในทวีปต้นหลัว ผู้หญิงสวยคนนี้จะไม่ตกใจได้อย่างไร เมื่อตี้เถียนกล่าวว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับสิงโตทองคำสามตา ไม่ใช่เธอคนเดียวที่ประหลาดใจ ราชาสัตว์วิญญาณตัวอื่นที่อยู่รอบๆตัวของพวกเขาที่ได้ยินคำพูดของตี้เถียนก็เห็นการแสดงออกของกันและการเปลี่ยนไปอย่างมากเช่นกัน บรรดาผู้ที่ค่อนข้างร้อนรนไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้ พวกเขาคำรามและโห่ร้องอย่างโกรธเคืองขึ้นไปบนท้องฟ้าทันใดนั้นสัตว์วิญญาณนับไม่ถ้วนก็ก้มลงและรัศมีที่เข้มงวดก็พุ่งออกมาจากป่าใหญ่ชิงโต หญิงสาวสวยหายใจติดขัดเล็กน้อยและหน้าอกใหญ่ของเธอก็ยกขึ้นลง ถ้าข้าอยู่เคียงข้างเธอข้าก็ช่วยชีวิตเธอได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตี้เถียนท่านสามารถใช้ทางลับเพื่อส่งข้าไปได้หรือไม่ ตี้เถียนส่ายหัวได้พูดว่าไม่เราอยู่ไกลเกินไป ไม่มีทางที่ข้าจะล็อกตำแหน่งที่แน่นอนของเธอได้เว้นแต่เธอจะร่วมมือกับข้าแต่ทว่าไม่มีทางที่เธอจะร่วมมือกับเราเพราะเธอคือคนที่ทำให้พลังงานชีวิตของเธอไหลออกไป หากความรู้สึกของข้าถูกต้องข้าเกรงว่าสัตว์มงคลจะเป็น เขาหยุดครู่หนึ่งและคำพูดสุดท้ายของเขาถูกเปล่งออกมาอย่างไร้เสียงมีเพียงสาวสวยที่อยู่ข้างๆเขาเท่านั้นที่ได้ยินอะไรนะเป็นไปได้อย่างไร หญิงสาวสวยรูปงามคนนั้นอุทานด้วยความตกใจอีกครั้งดวงตาสีเขียวหยกที่มีเสน่ห์ของเธอเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ดวงตาของตี้เถียนเคร่งขรึมพูดว่า มนุษย์มนุษย์สตรีหยกคราวนี้เจ้าหยุดข้าไม่ได้แล้วพวกเราต่างหากที่ควรครองโลกนี้มนุษย์ได้คุกคามการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ของเรา ราชาสัตว์อสูรทุกตัวผู้นำและราชาสีแดงเลือดทำตามคำสั่งของข้า มีเสียงระเบิดดังแบบต่อเนื่อง สายฟ้าสีแดงเลือดตกลงมาจากท้องฟ้าครอบคลุมพื้นที่หลายสิบตารางกิโลเมตรโดยรอบสวรรค์และโลกดูเหมือนจะลงไปในทะเลเลือดและความรู้สึกที่น่าสะพรึงกลัวนั้นรู้สึกเหมือนกับวันสิ้นโลกท่ามกลางสายฟ้าแลบสีแดงเลือดขนาดใหญ่เหล่านั้นมีพื้นดินเพียงผืนเดียวมีขนาดไม่ถึงสิบตารางเมตรซึ่งไม่มีใครแตะต้อง หัวเหยวเฮายืนอยู่ในพื้นที่นั้นและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อขณะที่น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเขาอย่างต่อเนื่องแต่ทว่าไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้ในขณะนี้เขาไม่สามารถพูดได้แม้แต่คำเดียว หวังชิวเอ๋อยังคงยืนอยู่ต่อหน้าเขาในรูปแบบเสมือนจริงของเธอใบหน้าสวยของเธอเกือบจะโปร่งใส และไม่มีความเย็นชาแบบที่เธอมักจะมีอีกต่อไป มันเหลือแต่เพียงรอยยิ้มที่อบอุ่น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ